สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
การกลับมาของโรนัลโดจะพาแมนยูไปได้ไกลเพียงใด เรามาให้ฟุตบอลเมเนเจอร์ทำนายกันครับ เชื่อได้เลยว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนคงแทบจะอดใจรอที่จะได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นไม่ไหวแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาเพิ่งทำประตูให้กับโปรตุเกสไปสองลูกในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และประกาศศักดากลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดระดับนานาชาติแซงหน้าอาลีดาอี บางก็เชื่อว่าความสามารถในการถล่มประตูของเขานี่แหละที่จะทำให้โอเลกุน่าโซชาสามารถพาปีศาจแดงกลับไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง แต่บ้างก็ว่าการกลับมาครั้งนี้อาจจะไม่ปังอย่างที่คิด เพราะลีกอังกฤษมันหินกว่าเซเรียอาหรือลาลิก้าเยอะ แต่แทนที่จะนั่งรอต่อไปอีก เก้า เดือนตอนจบฤดูกาล เราตัดสินใจหันไปขอความช่วยเหลือจากฟุตบอลเมเนเจอร์หรือ เอฟ เอ็ม เกมฟุตบอลยอดนิยมเบอร์ต้นๆของโลก และด้วยหลังจากที่ได้ตัวไฟล์อัปเดตการซื้อขายของตลาดหนล่าสุดจากเว็บไซต์ เอฟ เอ็ม Scout เราก็พร้อมแล้ว เรายึดจากระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่โซชาใช้งานอยู่เป็นประจำ และแน่นอนเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเน่ออกสตาร์ทคู่กันในแดนกลาง โดยมีป็อกบาเป็นตัวริมเส้นทางซ้ายเหมือนที่เห็นในสองเกมแรกของฤดูกาลที่เขาทำไปถึงห้าแอสซิสต์ ส่วนอีกฝั่งเป็นเจดอนซานโช แบ็กโฟใช้ชุดเดียวกับเกมล่าสุดที่เจอวูฟโดยให้วารานจับคู่กับแม็กควาย แน่นอนบรูโน่ แฟร์นันด์ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์โดยมี ซี อาร์ เซเว่น รับบทตัวจบสกอร์ ออกสตาร์ทฤดูกาลแรกด้วยการเก็บสามแต้มจากเอเวอร์ตันของลาฟาเบนิเตส ที่แม้รอนนี่จะทำประตูไม่ได้แต่ก็แอสซิสต์ให้ซานโช tap in ประเดิมประตูแรกของตัวเองได้ตั้งแต่นาทีที่สิบ ประตูแรกในเกมที่สอง อันที่จริง ประตูที่สองและสามและสี่ก็ด้วยก่อนจะปิดท้ายด้วยซานโชอีกเม็ด แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกได้ตามที่หวังโดยแพ้ไปห้าเกมเท่านั้นซึ่งเป็นเกมเยือนทั้งสิ้นแต่ในชีวิตจริงพวกเขาเพิ่งสร้างสถิติไร้พ่ายนานที่สุดในเกมเยือนไปครองหมาดๆรองแชมป์เป็นลิเวอร์พูลตามมาด้วยแมนซิตี้และอาร์เซนอล ใช่อาร์เซนอลที่แพ้สามเกมรวดนั่นแหละ แน่นอนมีแชมป์ก็ต้องมีตกชั้นสองในสามทีมที่ต้องตกชั้นเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานี่เองแล้วในชีวิตจริงจะเป็นแบบนั้นไหมนะ รายการอื่นๆน่าเสียดายที่พรีเมียร์ลีกเป็นแชมป์เดียวของพวกเขาในปีนี้ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนยูต้องตกรอบรองด้วยน้ำมือของแมนซิตี้คู่ปรับตลอดกาลที่เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้สำเร็จในรอบชิงชนะเลิศ ผลงานส่วนตัว โรนัลโดคว้ารางวัลรองเท้าทองคำจากการยิง ยี่สิบเก้า ประตูจากการเล่นรวม สามสิบ นัดตามมาด้วยดิโอโก้โชต้าเพื่อนร่วมชาติจากลิเวอร์พูลที่ ยี่สิบเอ็ด ประตู คาร์ลัมวิลสันที่แม้ทีมของเขาจะรอดตกชั้นมาแบบหวุดหวิดก็ยังติดมาในอันดับสาม แวร์เนอร์ ลากาเซต โอบาเมยอง สามดาวยิงจากลอนดอนยิงไปคนละ สิบเจ็ด ประตูเท่ากัน และลูกากูล่ะ ลูกากูดาวยิงป้ายแดงของเชลซีทำไป สิบห้า ประตูจาก สามสิบสาม นัด เท่ากับแฮร์รี่เคนและลาอูเคเมเนส ส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ต้องเจอการบาดเจ็บเล่นงานระหว่างฤดูกาล แต่ก็ยังทำไปได้ถึง สิบสี่ ประตู ปิดท้ายด้วยจอมแอสซิสต์ เมื่อมีตัวจบสกอร์อย่างโรนัลโดและเมสันกรีนวูด งานของบรูโน่ แฟร์นันด์ก็ง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาทำแอสซิสต์ไปมากที่สุดในลีกที่ สิบเก้า ครั้ง แต่เควินเดบรอยทำไป ยี่สิบ ครั้ง เกือบลืม แจ็ค กรีลิชอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนโรนัลโดหรือบรูโน่ แฟร์นันด์เพราะตลอดทั้ง ยี่สิบเจ็ด เกมทุกรายการ เขาทำไปเพียง หก ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์เท่านั้นเอง คาบิบ นูมาโกเมดอฟ อดีตแชมป์โลก ยู เอฟ ซี จากรัสเซียเผย คริสเตียโน โรนัลโด เคยบอกตั้งใจจะย้ายกลับแมนยูมาเป็นเดือนก่อนหน้านี้ และไม่เคยมีความคิดที่จะย้ายไปเล่นให้กับแมนซิตี้ ทีมอริร่วมเมืองแม้แต่น้อย คาบิบซึ่งปัจจุบันลาวงการมวยกรงและหันไปเอาดีในฐานะนักฟุตบอลกับทีมระดับดิวิชั่น สาม ของรัสเซีย มีความสนิทสนมกับโรนัลโด และเจ้าตัวเผยว่าได้คุยกันเสมอ รวมถึงโรนัลโดเคยบอกว่าจะย้ายกลับทีมเก่าตั้งแต่ก่อนหน้าจะมีข่าวกับแมนซิตี้ซะอีก เราคุยกันเกือบทุกวัน เขาบอกผมว่าอยากให้ลูกชายรับไม้ต่อเป็นนักฟุตบอลเหมือนเขา ตอนเขาเป็นเด็ก โรนัลโดฝันแค่ว่าอยากมีรองเท้าสตั๊ดสักคู่ แต่ตอนนี้ลูกชายเขามีทุกอย่างแล้ว โรนัลโดกลัวว่าลูกชายจะไม่มีความกระหายเมื่อคุณพร้อมทุกอย่าง มันจะหาแรงจูงใจได้ยากมาก เมื่อเดือนก่อน โรนัลโดบอกว่าจะย้ายกลับที่แมนยูไนเต็ด ข่าวนี้ผมจึงไม่ได้แปลกใจมากนัก เพราะคิดว่าแมนยูเหมาะสมกับเขามากกว่าที่ยูเว่ วิกตอร์ ดิเดเลิฟ ปากหลังขวัญใจแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงการต่อสู้แย่งตำแหน่งกับเพื่อนใหม่อย่างลาเฟวาราน ซึ่งมีดีกรีสูงถึงเซนเตอร์แบ็กระดับโลกเลยทีเดียว การที่ทีมระดับแมนยูได้นักเตะเก่งๆอย่างราเฟลวารานเข้ามาเสริมทัพ ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมขั้นสุด เพราะมันคือข้อพิสูจน์ว่าสโมสรเรายังมีเสน่ห์มนต์ขลังอันยิ่งใหญ่ ดึงดูดบรรดาแข้งดังให้ย้ายมาและล่าความสำเร็จร่วมกันอยู่เหมือนเดิม แน่นอนเราสองคนต้องต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงกันตลอดเวลานับจากนี้ แม้จะเป็นงานยากสำหรับผม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไร ตรงกันข้าม เมื่อต้องแข่งขันกับผู้เล่นระดับโลกในทุกๆวัน ย่อมช่วยให้พัฒนาฝีเท้าได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือวารานจะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า และเมื่อผมเก่งขึ้น ทีมก็ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นการมีเขาอยู่ในทีมมันมีแต่เรื่องดีล้วนๆ ตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา ผมได้รับโอกาสลงสนามให้กับแมนยูไปมากมาย ในฐานะกองหลังตัวหลัก แต่น่าเสียดายที่ซีซั่นก่อนบาดเจ็บรุนแรงที่หลัง ปัจจุบันหายดีแล้ว แต่เชื่อเถอะ ต่อให้ผมฟิตแค่ไหน ก็ลงเล่น ห้าสิบถึงหกสิบ นัดต่อฤดูกาลไม่ไหว มันจะต้องช่วยแบ่งเบาภาระกันหลายๆคนอยู่ดีนั่นแหละ แกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับตามตรงว่ารู้สึกผิดหวังที่ยังเห็นเจสซี่ลินการ์ดตัดสินใจอยู่ค้าแข้งในโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปทั้งทั้งที่สมควรที่จะย้ายออกไปอยู่กับเวสต์แฮมเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ตอนแรกผมคิดว่าแมนยูจะปล่อยนักเตะออกจากทีมประมาณ สองสาม คนก่อนถึงวันตลาดปิดซึ่งคนที่ทำให้ผมผิดหวังมากที่สุดก็คือเจสซี่ลินการ์ดพอเขาเลือกที่จะอยู่ค้าแข้งในโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปนี่แหละ โอเคลินการ์ดอาจจะคาดหวังว่าจะได้ลงสนามมากขึ้นกว่าเดิมอาจได้สัมผัสเกมมากกว่าแต่ก่อนนิดหน่อย แต่พอเพิ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับเวสต์แฮมมาทั้งยิงทั้งจ่ายฉะนั้นต้องทำอะไรแบบนั้นเพื่อแมนยูได้บ้างแต่เชื่อเถอะการย้ายไปอยู่กับเดวิดมอยที่นู่นคือทางออกดีที่สุดสำหรับเขาอย่างแท้จริง ความจริงลินการ์ดน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าใครเพื่อนแต่แล้วกลับเลือกที่จะทนอยู่กับแมนยูต่อทั้งๆที่เขาเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆมันทำให้ผมรู้สึกผิดหวัง ไม่รู้สินะเขาคงรักสโมสรแห่งนี้มากเพราะอยู่มาตั้งแต่เด็กหรือวาดฝันว่าจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในอนาคตแต่คำแนะนำเดียวที่ผมมอบให้ได้ก็คือนายควรกล้ากางปีกและบินโผออกไปจากรังเก่าๆซะเพราะผลงานตลอด ห้าหก เดือนกับเวสต์แฮมมันบ่งบอกชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่หรือ แกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาปีศาจแดงออกโรงวิเคราะห์อย่างน่าสนใจว่าตอนนี้มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลและจะส่งผลให้จบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ด้วยอันดับที่ต่ำกว่าปีศาจแดงแน่นอน หลังจากที่ผมได้ดูเกมคู่ลิเวอร์พูลกับเชลซีจบไปเมื่อสัปดาห์ก่อนก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องเกิดขึ้นซะแล้ว แต่ก็ไม่สามารถจิ้มนิ้วลงไปตรงๆได้ซะทีเดียวว่าอะไรคือความผิดปกตินั้น ตามที่เราทราบกันก็คือคล็อปไม่รับเงินจากเจ้าของสโมสรเพื่อยกขุมกำลังตามที่คาดหวังไว้ แต่ข้อดีที่เขาเป็นกุนซือประเภทใช้วัตถุดิบในมือได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมาแต่ไหนแต่ไร แต่ห้ามลืมเด็ดขาดว่าสิ่งนี้มันจะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งเหมือนเดิมแต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้แข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแม้จะซื้อนักเตะใหม่ได้แค่คนเดียวก็คือโคนาเต้ พวกเขาไม่มีจุดอ่อนให้หยิบมาถกเถียงมากนักไม่มีอะไรเสียหายเลยเมื่อมองจากภาพรวมแม้เกมล่าสุดจะพลาดโอกาสคว้าชัยชนะไปแบบน่าเสียดายก็ตาม แต่มันมีบางอย่างที่ฟ้องว่าพวกเขาไม่สามารถรักษาโมเมนตัมดีๆเอาไว้ได้อย่างสม่ำเสมอแม้จะดูดีแต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่องจริงๆฉะนั้นเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ลิเวอร์พูลไม่มีวันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตามที่ฝันแน่นอนสำคัญคือจะจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับต่ำกว่าแมนยูด้วยซ้ำ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงทีมดังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี เรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกต่างตกเป็นข่าวกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มานานพักใจ โดยเฉพาะทางเรดเดวิลที่เล็งดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์เอาไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์หน้า แต่ทว่าผีแดงน่าจะต้องคิดหนักหลังคริสเตียนโฟกเหยี่ยวข่าวคนดังของบิลสื่อชื่อดังของเยอรมันรายงานว่าไลโอล่าเรียกค่าเหนื่อยฮาแลนด์สูงถึง แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ และค่านายหน้าก้อนโตถึง สามสิบสี่ ล้านปอนด์ดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าสาเหตุที่ทำให้หลายสโมสรรวมถึงเชลซีและแมนซิตี้ต้องพับแผนล่าตัวฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้เป็นเพราะมีการคำนวณออกมาโดย Financial Times แล้วว่าพวกเขาจะต้องใช้เงินมหาศาลถึงห้าร้อยล้านปอนด์หรือ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทในการคว้าตัวดาวยิงนอร์เวย์ไปร่วมทัพด้วยสัญญาห้าปี โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่เมืองผู้ดีแทบจะยกตีนก่ายหน้าผากกันเลยทีเดียวหลังมิโนเลโอล่าในหน้าจอมแสบเรียกค่าเหนื่อยของเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกเนื้อหอมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สูงถึง แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สามสิบสี่ล้านหกแสนบาทต่อสัปดาห์แถมยังมีค่าในหน้าแบบเอาตายถึง สามสิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทอีกด้วย